สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับ ช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นไทยบ่ายนะครับ หุ้นไทยบ่ายของวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2568 นะ สำหรับหุ้นไทยก็คือเลขจากประเทศไทยนะจะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันนะครับจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ มีให้ชมทุกๆวันวันละ4รอบนะครับ4รอบนะครับหุ้นไทยเช้าหุ้นไทยเที่ยงหุ้นไทยบ่ายหุ้นไทยเย็นนะครับ สำหรับหุ้นไทยเช้าก็10:05 น.หุ้นไทยเที่ยงก็เที่ยงครึ่งหุ้นไทยบ่ายก็บ่ายรอบนี้นะครับบ่าย 2 โมงตรงนะรอบเย็นก็ 4:30 นนะครับ 4:45 นนะครับตารางนี้นะครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมแทนคำขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามาชมนะ 5 กุมภาพันธ์ 2568 หุ้นไทยบ่าย 3 4 5 นะครับ 3 4 5 วิ่งรูดนะ 3 กับ 4 กับ 5 นะครับคู่กับ 6 7 8 9 นะครับเลขเรียงกันไปเลยนะ3 6 6 3 3 7 7 3 3 8 8 3 3 9 9 3 3 5 5 3 นะ 4 6 6 4 4 7 7 4 4 8 8 4 4 9 9 4 4 5 5 4 นะครับ ใครชอบวินก็วินใครชอบรูดก็รูดใครชอบวิ่งก็วิ่งนะครับใครชอบเจาะก็เจาะนะครับ ถนัดใครถนัดมันนะใครเคยได้กินกับวิ่งกับรูดก็รู้สึกว่ารูดจะได้กินบ่อยละแต่มันได้น้อยเท่านั้นแหละประมาณนี้นะครับ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงๆเฮงๆนะครับวันนี้ก็มีเท่านี้แล้วกันนะครับพบกันใหม่ครับโชคดีครับสวัสดีครับ